สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาหักสุขุสุขคนครับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศอยู่หน้าบ้านครับพี่น้องครับ ตอนนี้รถไถ นะครับเกตหน้าบ้านครับพี่น้อง เพราะว่าสิเคลียร์พื้นที่สิลาดปูนนะครับพี่น้องครับ จะลาดปูนหน้าบ้าน นะครับก่อนสิฮอดมือทำบุญบ้านนะครับ ทำบุญบ้านวันที่15 16นี้นะครับพี่น้อง นะครับ ทำบุญบ้านปีที่2นะครับ ก็เลยสิเคลียร์พื้นที่หน้าบ้าน นะครับเฮ็ดลาดปูนให้ มันสะอาดหูสะอาดตาจักหน่อยบ่ให้มีขี้ตมนะครับ ฝนตกมาขี้ตมหลายโพด ก็เลยต้องสิลาดปูนนะครับ ดินยางแกนเลย แกนกับแกนเนี่ย
แกนเดียว รถบ่เข้าเลยแต่รถก็ยังบ่ เป็นร้อยแม่แกนครับ
คนบ่ได้เลยแหละบักจก แกนคักพี่น้อง ลาดเข้ามาเบิดเลยครับทางลานจอดรถโรงจอดรถสิลาดมานี่นะครับ พื้นที่กว้างเติบไปได้พี่น้อง คำนวณเบิ่งแล้วว่าปูนเบิดประมาณ นะครับ19คิวนะครับ ขนาดเฮ็ดฮอดนี่เด้พี่น้องครับเฮ็ดฮอดช่วงหน้าร้านค้าข้างร้านค้ามานี่เด้ ฮอดหน้าบ้านนะคนนะครับ แล้วก็เขามาในโรงรถนะครับเฮ็ด คำนวณเบิ่งแล้วพอแล้วเป็นสร้างนะครับ คำนวณให้แล้วว่าประมาณ19คิว นะครับ หนาอยู่ประมาณ7เซน นะครับ 15 16นี่ทำบุญเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ รวมทำบุญนำนะครับผู้ใดสิทำบุญ นะครับ บ้านครับ พ่อต้นแม่จินกะนะครับทำบุญนำได้นะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ต่ำบ่พอ
ตัดเดี๋ยวเทปผลได้
โอ้เทปูนได้อยู่ ต้องหามันสิสูงอยู่ ถ้าเราดึงเอาลงอีก มันบ่เข้าเลยตัวนี้ <laughs>
เปลี่ยนครับ ได้แล้วล่ะ
หลบได้เป๊ปซี่เด้อ
ได้แล้วเนี่ย ได้แล้วนะ ได้แล้วได้แล้ว
มองหันดิ
เนี่ยบ่ลงเลยเนี่ย คืออะไร ได้แล้วได้แล้วลงมาเบิ่งดู เปลี่ยนครับได้แล้วนี่ เปลี่ยนไปถึงนั้นนับกัน มาเอาคาดกวนยาวออกจ้า กวนยาวกวางไว้แล้วมันเอาจกเหลาได้แล้วละ คนเจ้าเบิ่งทั้งหมดได้อยู่ เอาแต่ยาวก็ได้แล้วละ
เอเด่นหม่องได้สูงคิดว่า สิลาดได้เด้นี่
มันลาดมันนั่นอยู่มันไหลอยู่ มันบ่ลงบ่ มันบ่นั่น บ่สูง ก็ได้มึงไว้ข้างกัน มันปูนมัน เดี๋ยวเจ้าทั้งเด้อ มันแก่ไว้เลย
<laughs>
ได้แล้วละ รวมแล้วรวมแล้วนี่เกียร์ลงมา เพราะว่าปาดมาเสียเทรับกันเลยว่ามันตั้งน้อยๆนะเรียกเททับเรียกเป็นก็ได้ เพียงกันเลยเนาะ มันเพียงกันเลยจงไว้จะปูมือนึงไว้ปูกระเบี้ยง อันนี้จงไว้เฮ็ดของสมมาท่าน
โอเคขึ้นมาทั้งพี่เลย
อ๋อ
พี่น้ำเดียวประมาณนี้
คันปากมันก็เจียนแล้วนะ
เพราะว่าคันเสียวทำเนียม
บาง
มันสิบางบด
เอา7 เซนก็ได้ดอกเนาะ นักอยู่ดอก
เทขึ้นเลย
โอ้หนาซ้ำนี่ก็หนาแล้วเนี่ย
พุ่น
เพราะว่าร่วมซ้ำนี่
เจ้าเบิ้งเบียงนี่นะ
ซ้ำนี่ก็หนาแล้วเนี่ย
นี่นะเขาเทไว้นี่นะ2 เซนนี่นะ กันเขาเอาไปซื้อให้นะ
บ่ครับพุ่นเห็นบ่เห็นผักนั่นบ่พุ่น พุ่น อาจจะมันซูซีกับผักนั่น
กัน
เพิ่นก็ใส่ผักซ้ำผักนั่น
ซ้ำพังนั้นมันก็บวมนี่แล้ว
รวมกะเฮ็ดสโลปมาเอาไหม
อ๋อ
ได้แล้วได้แล้วก็ตรงนี้
ให้มันเหลืออยู่นี่จักขอหนึ่งนี่ไหม เห็นไหม ประมาณนี้ไหม ให้มันเห็นเป็นบันไดนะ <laughs> แล้วมันสิเหลืออยู่สองขั้น
มันแกน
แกนแล้ว
นั่นดอก มาเทปูนก็บ่แตก
มันแน่นบดแม่นบ่
มันรุนแรง
แน่นดูบ่
ครับพี่น้องสิเทปูน เคลียร์พื้นที่ก่อนประมาณอีกจัก 2-3 มื้อ นะครับ ก็สิได้เทเลยนะครับก่อนฮอดมื้องาน ประมาณวันที่15 16เราก็มีงานนะครับ ทำบุญขึ้นบ้าน นะครับทำบุญปีที่2นะครับทำบุญบาตรนะครับ เดี๋ยวไปอีก เอาขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกแรงทุกแชร์ทุกใจพี่น้องครับผม นะครับ ไปสิรวมบุญน้ำกะ นะครับอนุโมทนาบุญน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขคนครับวันที่15 16อย่าลืมมาทำบุญบ้านด้วยกันนะครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ